สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆ มาดู การเอาสลัดลงกระถางนะคะ เราเพาะสลัดไว้นะคะ ตอนนี้ต้นเขาพร้อมจะลงกระถางใหญ่แล้วค่ะ ต้องให้พื้นที่เขาในการหาอาหารจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้เราเตรียมดินไว้แล้วนะคะ ดินก็ไม่ยากนะคะ ดินที่เราปรุงไว้เราก็จะมี จุลินทรีย์สังเคราะห์ดินถุงที่เราซื้อมาจากตลาดนี่แหละค่ะ แล้วก็เอามาผสมหมักดินไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เปลือกไข่แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ผสมกันไว้แล้วเราก็มาเตรียมลงกระถางไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการปลูกไว้เลยค่ะ การปลูกสลัดนะคะ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็เราก็จะเด็ดใบกินได้เมื่อเขาเจริญเติบโตนะคะ เราไม่ต้องตัดต้นนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย เราก็จะเอาต้นกล้าที่เราเพาะไว้นะคะ เขาพร้อมที่จะ ลงกระถางแล้วนะคะ อ๋อ ลืมไปเพื่อนๆ ก่อนเข้าไปชมคลิป ฝากเพื่อนๆกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค พอเราได้ต้นกล้ามาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็ไปลงกระถางกันเลย เราทำหลุมไว้แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราพื้นที่เราน้อยนะคะ เราก็เลยปลูกในกระถาง ปลูกไว้ทานเองค่ะ ไม่ต้องวิ่งไปตลาด พอเราอยากกินสลัด หรือว่าเราจะยำ เราจะ กินกับ พวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แซนด์วิช อะไรเงี้ยค่ะ เราจะใส่ นี่ ตอนนี้เราใส่กระถางนี้ใส่สองเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็เอารากเขาลงไปนะคะ นี่เลย เอารากเขาลง ปลูกง่ายๆนะคะ ผักสลัดปลูกง่าย ปลูกไปทานเองค่ะ ถ้าเรามีหกเจ็ดต้นแบบนี้เราก็กินได้หลายเดือนเลยนะคะ เพราะว่าพอเขาโตเนี่ยเราก็จะเก็บ เก็บเด็ดเด็ดใบกินนะคะ เราไม่ได้ตัดทั้งต้นนะคะ กระถางนี้มีสองต้นเลยนะคะ กระถางเราหมด ปลูกด้วยกันเลยค่ะ สองต้นอยู่ด้วยกันนะลูก นี่ นี่เลย เพื่อนๆลองทำตามดูได้นะคะ เพาะเมล็ดก็ไม่ยากค่ะ เราเอากระถางเล็กๆเพาะไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มพร้อมที่จะลงกระถางใหญ่ ต้นกล้าเขาพร้อมแล้วก็เอาเขามาลง ในกระถางใหญ่ปลูกไว้ทานนะคะ กระถางนี้ก็สองต้นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลย วันนี้หยุดนะคะ ก็เลยมีเวลามาปลูก วันนี้หยุดอยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน ก็ปลูกสลัดไว้ทานเรื่อยๆ ปลูกเวียนวนไปละค่ะ เดี๋ยวสลัดบ้าง มะเขือเทศบ้าง พริกบ้าง โหระพากะเพราค่ะ แล้วก็ต้นหอม ผัก ผักในครัวเรือนที่เราต้องใช้ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ปลูกไว้เลย พอเราจะใช้ตอนไหนก็จะง่ายค่ะ ไม่ต้องวิ่งออกไปตลาด โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไปรดน้ำกันเลย เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆ ใส่ใน ใน ในบัวรดน้ำนะคะ แต่ในบัวรดน้ำ อันนี้บัว บัวรดน้ำนี่ประมาณสามลิตรนะ สองลิตรหรือสามลิตรเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยหนึ่งฝาค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ ทำให้รากของพืชทำงานได้ดี แล้วก็คนนิดหน่อยค่ะ คนให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปให้ทั่วๆนะคะ อ่า เราก็ไปรดน้ำกันเลย เพื่อนๆ นี่เลย เสร็จแล้ว เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ลองเพาะแล้วก็ปลูกทานเองนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อย ฝากเพื่อนๆกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มุมความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ